ดีค่ะ วันนี้จะมารีวิว ถ้วยร้อนมาม่าถ้วยร้อนกันนะคะ จะมีหลายถ้วยค่ะ มีหลายรสค่ะ มีของหม่าล่านะคะ กิมจินะคะ กิมจิ นาเบะ กิมจินาเบะ แล้วก็ แจ่วฮ้อนนะคะ เดี๋ยวจะมารีวิวหม่าล่าให้ดูค่ะ ให้ชิมนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ ดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวหม่าล่ากันนะคะ เป็นมาม่าค่ะ ร้อนได้ไม่ต้องเติมน้ำร้อนนะคะ มาติดตามชมกันเลยจ้า อุปกรณ์นะคะข้างใน
รีบเข้ามานั่งข้างในกันเลย
นี่มาม่านะคะ
อันนี้ต้องฉีกก่อนใช่ไหม
ฉีกก่อนจ้ะ ฉีกก่อนแล้วก็วาง เติมน้ำ
เติมเยอะไหม
ให้ท่วม
พอไหม
เติม พอแล้ว พอแล้ว เติมน้ำธรรมดานะคะ ไม่ต้องใส่น้ำร้อนค่ะ ใส่เครื่องปรุงเลย ใส่เครื่องปรุงเลย
ไม่เอาน้ำใส่มาม่าเลย
แล้วก็เติมน้ำธรรมดาลงไปนะคะ ไม่ต้องน้ำร้อนนะคะ
แล้วก็ใส่ผงใช่ไหม ยืนบังพัดลมที่
ใส่เครื่องปรุงลงไปเลยค่ะ รสหม่าล่านะคะ ปิดฝา ทิ้งไว้ 5 ถึง 7 นาทีนะคะ มาม่าของเราก็สุกแล้วค่ะ โอ้โห เห็นไหมคะ โอ้โห น่าอร่อยมากเลยค่ะ ชิมเลยค่ะ ชิมเลยค่ะ อร่อยไหมคะ
อร่อย
อร่อย
อร่อย อร่อยจริง ไม่ได้โม้
ไม่ได้โม้ อร่อยจริง
อร่อยจริง โอ้โห อร่อยมากเลยค่ะ
รสชาติดี
รสชาติดีมากค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ แม่ฟลุ๊คพาเที่ยวนะคะ สวัสดีค่ะ